Ighalo ครับอดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับได้ออกมาแขวะคริสเตียโนโรนัลโดครับว่าทุกวันนี้ที่ไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย ไม่ใช่เป็นเพราะ passion ในการเล่นฟุตบอลอีกต่อไปแล้ว แต่ว่าเป็นเพราะจำนวนเงินที่ได้รับมหาศาลนั่นเองครับผม โดยทางด้าน OdionIghalo ฮะกองหน้าชาวไนจีเรียวัย 34 ปีครับผมย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาอยู่กับอัลซาบับในลีกซาอุดิอาระเบียเมื่อปี 2021 ฮะก่อนที่ปีต่อมาจะย้ายมาอยู่อัลฮิลาลครับผม และในปัจจุบันฮะเจ้าตัวก็กลายเป็นนักเตะไร้สังกัดครับหลังจากหมดสัญญาไปครับผม โดย Ighalo ฮะได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงการมาเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียว่าเมื่อคุณยังเด็กแน่นอนว่าคุณเล่นฟุตบอลด้วย passion คุณจะยังไม่สนใจเรื่องเงินเป็นหลัก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่ช่วงปลายอาชีพ ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะมีเวลาอีกกี่ปี อาจจะ1หรือ2 ปี เราจะเริ่มคิดถึงเรื่องเงินเป็นสำคัญ ผมลงเล่นด้วยความหลงใหลฟุตบอลมาตลอดชีวิต แต่ตอนนี้แน่นอนว่าผมเล่นมันเพื่อเงิน ผมไม่ใช่นักเตะที่จะมาพูดว่าผมเล่นเพื่อ passion เพราะจริงๆแล้วมันคือเรื่องเงินเป็นหลัก และผมเชื่อว่าตัวโรนัลโดเองก็เช่นกัน เขาจะยังเล่นด้วย passion อยู่หรือเปล่า โรนัลโดได้เงินมากกว่าผมเป็นร้อยเท่า เขามีเงินมากมายอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังมาที่ซาอุดิอาระเบีย คุณคิดว่าเขามาที่นี่เพราะ passion เหรอ คุณคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ เปล่าเลย ผมคิดว่ามันคือเรื่องเงินที่เขาได้รับมหาศาลนั่นเอง เพื่อนๆล่ะครับ เห็นด้วยกับสิ่งที่ Ighalo พูดหรือเปล่าครับว่าจริงๆแล้วโรนัลโดมาลีกซาอุดิอาระเบีย เพียงเพราะได้รับเงินจำนวนมหาศาล หรือ passion ในการเล่นฟุตบอลของเจ้าตัวยังมีอยู่ ก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยฮะ วันนี้สวัสดีครับ